พี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้บิ๊กแจ๊สอยู่กับคุณสุขสันต์นะคะ หรือพี่สุขสันต์นั่นเองนะคะ
ครับผม
ที่สวนทุเรียนพี่น้องเกษตรกรค่ะพี่สุขสันต์ก่อนอื่นต้องสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาหล่อเลยนะคะค่ะพี่น้องเกษตรกรขาปัญหาหลักๆ
<laughs> ขอบคุณครับ
ของพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนนะพี่สุขสันต์ไม่พ้นเลยเรื่องไฟทอปธอร่า
ใช่ครับ
คือปัญหาหนักนะไม่ว่าจะเพิ่งปลูกนานแล้วให้ผลผลิตกำลังให้ผลผลิตหรือให้ผลผลิตไปแล้ว
ครับ
อายุ 20 ปีก็เป็นท็อปตายเหมือนกันปัญหาหลักๆ
ครับ
อย่างที่เราพูดกันเป็นประจำพี่ต้องย้ำ
ครับ
เกิดจากค่าของดิน
ใช่ครับ ดินคือส่วนหนึ่งเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็หลักๆคือว่าไอตัวไฟทอปธอร่ามันคือเชื้อราชนิดหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยปกติมันมีอยู่ในดินเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีอยู่ในอากาศมีอยู่บนต้น แต่ปกติแล้วมันจะไม่ค่อยออกฤทธิ์ครับ ถ้าอย่างที่บอกครับสภาวะไม่เหมาะสม
ค่ะ
หนึ่งสภาวะที่เหมาะสมคืออะไรครับ ก็คือความเป็นกรดด่างของดินหรือ pH นั่นเองครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าดินเราเนี่ยมีค่า pH ต่ำกว่า 4 เมื่อไหร่นะครับ นั่นแหละครับ เป็นภาวะที่เหมาะสมแล้วที่ตัวไฟทอปธอร่า
จะแสดงฤทธิ์
มันจะแสดงที่ออกมาเลยนะขยายพันธุ์แพร่พันธุ์สุดท้ายก็จะวิ่งเข้าไปในลำต้นของทุเรียนผ่านทางท่อน้ำท่ออาหารนะครับ
ท่อน้ำเลี้ยงนะ
จากนั้นก็จะไปทำลายท่อน้ำถูกไหมครับ แล้วก็จะเกิดอะไรฮะน้ำที่ขึ้นไปมันก็จะร่วงลงมาไหลอยู่บริเวณโคนต้น
ค่ะ ค่ะ
แต่โชคนี้ไม่มีนะครับก็ตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือการควบคุมความเป็นกรดด่างของดิน อย่าให้ต่ำกว่า 4 เป็นอันขาด ดังนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้ดินเราเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะคะ ว่าค่าของดินของต้นทุเรียนต้นนี้นะคะ ค่าของดินอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับ
แล้วเราจะมาพิสูจน์กันว่าค่าของดินตรงเนี้ยเท่าไหร่แล้วเราจะมาเพิ่มค่าของดินให้อยู่ในสภาวะปกติที่เท่าไหร่นะคะแต่ต้องบอกก่อนค่าของดินที่อยู่ในภาวะที่เหมาะสมอยู่ที่
ครับ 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 5.5 ถึง 6.5 ครับ
5.5 ถึง 6.5 แต่ณตอนนี้พี่น้องคะเดี๋ยวเรามาวัดค่าของดินกันก่อนนะคะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่
ครับผม ครับ
มากันเลยค่ะ
อ่ะลองดูครับ
พี่น้องเกษตรกรขานี่บิ๊กแจ๊สมาถึงที่จัดถึงสวนนะคะ มาวัดค่า pH ของดินของต้นทุเรียนต้นนี้กันเลยนะคะ
ครับ
พกมาเลยมาตรฐานแน่นอนเครื่องนี้นะคะพี่สุขสันต์
แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานในการวัดดินเลยครับ
เพราะนั้นเดี๋ยวจะเราวัดค่าของดินปักไปเลยค่ะ ดูกันนะคะ พี่น้องเกษตรกรว่าค่าของดินอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ4คุณสุขสันต์นี่คือ4นะคะตากล้องเห็นชัดๆนะคะกล้องจับให้ดูชัดๆแล้วว่า
ครับ
ค่าของค่า pH ของดินอยู่ที่4นี่คืออาการของ
อันตรายแล้ว
อันตรายแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรครับทุเรียนช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เรามานี่คือช่วงออกดอก
ออกดอกค่ะ
ปรากฏว่าช่วงออกดอกนี่คือต้องการธาตุอาหารหลักรองเสริมปริมาณที่เยอะมากถ้าไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับร่วงฮะดอกร่วงหมด
ค่ะ ดอกร่วง
และดินคือส่วนหนึ่งที่จะเอาธาตุอาหารเหล่านั้นเข้าไป ถ้าที่ pH ต่ำกว่า4หรือต่ำกว่า 5.5 ลงมานะครับธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินนะครับพืชจะไม่สามารถเอาไปใช้งานได้
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะว่ามันโดนดินตรึงไว้อยู่ในรูปของ คาร์บอเนตนะครับหรือหินปูนอยู่ในรูปของฟอสเฟต
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่สามารถใช้งานได้และที่สำคัญนอกจากนั้นคืออะไรครับ เป็นจุดกำเนิดแล้วครับ
ของ
ไฟทอปเทอร่า
ไฟทอปเทอร่านะคะ
จะโตแล้วครับ
นี่คือเริ่มอันตรายแล้วนะคะพี่น้องเกษตรกรดีนะอยู่ที่4ก็คือเราสามารถแก้ไขได้
ครับ นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรครับ
คือ
ใส่ปุ๋ยคราวหน้า
คราวหน้าจบเลย
ร่วงแล้วครับ
ล่วงเลย
ร่วงลงร่วงลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ต่อเนื่องใส่ต่อเนื่องใส่เนื่อง pH หรือค่าความเป็นกรดด่างก็ต่ำกว่า4ต่ำกว่า4ต่อเนื่องไปเรื่อยแล้วพออยู่ในภาวะที่ มีน้ำเยอะ
ค่ะ
นะครับหรือน้ำท่วมหรือฝนตกมาเจริญเติบโตอย่างงอกงามเลยครับคราวนี้ทั้งสวนเนี่ยฮะทั้งสวนนี่แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ
โอ้โห คือแพร่เลย คือมันจะลามไปที่ต้นอื่นด้วยค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะค่า
มันจะลามหมดเลย
pH ของดินเนี่ยมันก็แปรผันตามอุณหภูมิตามอะไรด้วยใช่ไหมคะพี่สุขสันต์
ใช่ขึ้นอยู่กับการวัดครับนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่เราวัดพี่น้องเกษตรกรขาอยู่ที่4นะคะเมื่อกี้เพราะนั้นการที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่จะก่อให้เกิดไฟท็อปได้แล้วนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวจะเรามาจับค่าปรับค่า
ครับ
pH ให้สูงขึ้นนะคะเพื่อลดภาวะการมีเสี่ยงการเสี่ยงต่อการเป็นไฟทอปเทอร่า
ให้สูงขึ้นใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับอ่ะลองดูนะครับว่า
เดี๋ยวลองดู
ใช้ปริมาณเยอะไหมครับ
ปริมาณไม่เยอะเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะนี่คือธรณีสยามของเราบรรจุขวดนะคะเป็นผงบรรจุขวดใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากละลายเร็วนะคะ
ลองดูนะครับ ไม่เยอะนะฮะ ครับ
ถ้าน้ำประมาณนี้นะคะ น้ำประมาณนี้วิธีการใช้นะคะ
จริงๆใช้ช้อนตวงง่ายๆนะ
ใช้ช้อนตวงง่ายๆแต่อันนี้เดี๋ยวเรามาถึงสวนเราก็ไม่ได้
เอาแบบง่ายๆจริงๆนะ
เอาแบบง่ายๆเรามีอุปกรณ์ในมือในตัวอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ
<laughs> เยี่ยมฮะ นะครับ น้ำนี่ก็ประมาณ10ประมาณ 10 ลิตรนิดเดียวนะฮะนิดเดียวนิดเดียวพอนะครับ
เทเข้าไปนะคะพี่น้องขาเนี่ย นิดเดียว
โอเคจากนั้นไม่ตัวนี้ไม่มีพิษนะครับผมกวนให้ได้เลยครับ
คนให้เลย
นะครับ จากนั้นวิธีใช้นะครับจริงๆแล้วเอาฝักบัวง่ายสุดแต่ว่าไม่เป็นไรครับทดลองกันเห็นๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เลยนะฮะ
คืออันนี้คือเราทดลองให้พี่น้องเกษตรกรดูกันนะคะพี่น้องค่ะแต่วิธีการนะคะใครมีอุปกรณ์แบบไหนก็ใช้แบบนั้น
นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ จริงๆฮะ อย่างนี้ยังได้นะครับง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะ
ใครมีเครื่องฉีดก็ฉีดใครมีเป้ฉีดก็ฉีดมีฝักบัวก็ฉีดไป
นะครับไม่มีพิษครับตัวนี้
นะคะ
โอเค
ที่เหลือเดี๋ยวเราราดไปให้หมดเลยค่ะพี่
ได้เลยครับ <laughs> นะฮะ
ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันอีกทีนะคะพี่น้องเกษตรกรขาวเวลาเราเนี่ยมาวัดค่ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
จุดเดิมเลยนะคะ จุดเดิมเลย
ขึ้นไหมครับ pH
โอ้โหขึ้นเลยค่ะ พี่สุขสันต์
ครับผม
<laughs> ค่ะพี่น้องเกษตรกรขาเห็นชัดเจนเลยนะคะเมื่อกี้ก่อนที่เราจะใช้นารายพลิกแผ่นดินราดลงไป บิ๊กแจ๊สได้ปักดูวัดค่า pH ของดินอยู่ที่4แต่ตอนนี้อยู่ที่ 5.5 นะคะ 5.5 นี่คือมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับเป็นภาวะที่เริ่มเหมาะสมแล้วครับนะฮะ
ค่ะเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาค่าของดินเนี่ยคือการ pH ที่มันจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ภาวะของปัจจัยหลายๆอย่างด้วยค่ะพี่สุขสันต์อาทิเช่นอากาศ
ใช่ครับ อากาศความชื้นนะครับน้ำนะความร้อนอะไรที่ความร้อนก็สำคัญนะครับ
น้ำ ค่ะ นะคะ
แล้วก็การวัดก็สำคัญในเรื่องของการกดขึ้นกดความสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการวัดต้องใช้มาตรฐานของการวัดให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ค่ะและที่สำคัญพี่น้องขานี่คือค่าของ pH ของดินสูงขึ้นแล้วอย่างเห็นได้ชัดแต่เราอย่าชะล่าใจนะไม่ใช่ครั้งเดียวจบนะพี่สุขสันต์
ถูกต้องครับ
ค่ะเพราะนั้นเราต้องใช้ เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอากาศเราเนี่ยแปรปรวนได้ตลอดเพราะนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัจจัยเสี่ยงมากค่า pH ลดลงเมื่อไหร่นะคะท็อปมาทันทีเลยเพราะนั้นเราต้องเติมทุกๆกี่วันคะพี่ย้ำหน่อย
ครับ ทุกๆถ้ามีปัญหาเยอะอย่างนี้นะทุก7วันเลยครับ
ค่ะ
ใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
และจะดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
หว่านปุ๋ยทางดินคราวหน้าคลุกด้วยนาลายพริกแผ่นดินเลยจะได้ทำไมครับไม่ต้องมาพะวงเรื่อง
นะคะ
pH พะวงเรื่องความเป็นกรดด่างว่าจะต่ำเป็นกรดลงไปอีกนะครับ
ถูกต้อง
ที่สำคัญคืออะไรครับช่วยละลายทำให้
ค่ะ
ปุ๋ยเนี่ย
ปุ๋ยเดิมๆเนี่ย
แตกตัวได้ดีนะครับไม่โดนตรึงไว้ในดิน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้สามารถที่จะพืชสามารถดูดกินได้ทันที
พี่น้องเกษตรกรขายยิ่งช่วงออกดอกอย่างนี้นะยิ่งเราต้องดูแลนะคะเกิดท็อปขึ้นมาไหลร่วงหมดเลยนะ
นะครับ ไม่คุ้มเลยครับ
แทนที่ เราคิดว่าเนี่ยหลักล้านแน่นอนตื่นเช้ามาเนี่ยหลักร้อยเลยนะหรืออาจจะหลักศูนย์ก็ได้ติดลบก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องระวังนะคะและก็ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่นะคะให้นารายพลิกแผ่นดินนะคะเป็นการปรับสภาพดินนะคะค่า
ติดลบเลยครับ นะ
pH ของดินให้มีค่าเป็นกลางนะคะและเมื่อออกดอกอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะเมื่อดูแลทางดินแล้วมาดูแลเนี่ยช่วงออกดอกเนี่ยต้องใช้นารายสูตร3และสูตร4
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับสูตร 3และสูตร4นะครับสูตร3ทำให้ขั้วเหนียวดอกอยู่ทนไม่ร่วงนะครับสูตร4หลังจากนั้นจะขยายผลได้ดีลูกใหญ่โตนะครับ
ค่ะ นะคะ
และสูตร3กลับมาอีกทีครับทำให้ผิว
ค่ะ สวยขึ้นมีความยืดหยุ่น
สวยงามไม่ปรินะครับใช่เลย
ลูกไม่แตกพี่น้องเกษตรกรค่ะ
นะครับ
ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเริ่มต้นจากดินและค่อยดูแลเป็น step step ไปธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
ธรณีสยาม ใช้ง่าย ใช้ดี เห็นผลจริง พลิกดินที่เน่า พลิกดินที่เสีย ปัญหารากเน่า โคนเน่า เชื้อราในดิน ใบเหี่ยว ใบเฉา ใบไหม้เป็นก้านธูป เน่า ตาย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ให้นารายณ์พลิกแผ่นดิน พลิกดินให้ร่วนซุย กำจัดเชื้อราในดิน เร่งการสร้างราก ปรับค่า pH ให้สมดุล เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม ดึงธาตุอาหาร คืนจุลินทรีย์ ด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดินชนิดผง ใช้โรยก้นหลุมหรือผสมน้ำฉีดพ่นได้ทั้งทางดินและทางใบ ละลายง่าย ซึมเร็ว ใช้ง่าย ไม่ยุ่งยาก กับนารายพลิกแผ่นดิน 1 กระปุก ปริมาณ 550 กรัม ใช้ได้กับพื้นที่มากถึง 20 ไร่ ปกติราคา 690 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ ซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 1 กระปุก จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 ไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน 2 เท่า ใบเหี่ยว ใบเหลือง ใบเฉา ต้นโทรมลูกเล็ก แคระ แกร่น ผลผลิตได้ไม่ตรงตามเป้า ฟังทางนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ บำรุงใบ ผลให้ใหญ่โต เนื้อแน่น น้ำหนักดี รสชาติดี ด้วยนารายสูตร 2 นารายแปลงรูปชนิดน้ำ 1 ขวด บรรจุ 1,000 ซีซี วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบได้เลย 1 ขวดผสมน้ำฉีดได้ 1,000 ลิตร นารายสูตร 2 นารายแปลงรูป 1 ขวด ปกติราคา 990 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 2 ขวด แถม 1 ขวด ย้ำ ซื้อ 2 ขวด แถม 1 ขวด ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางธรณีสยาม ใช้ง่าย ใช้ดี ไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง คุ้มค่า การันตี เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน 2 เท่า ปัญหาดอกร่วง ลูกร่วง ขั้วหลุด ลูกแตก ฟังทางนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ เพิ่มปริมาณดอก เพิ่มปริมาณผล บำรุงขั้วให้ขั้วเหนียว เพิ่มความยืดหยุ่น ป้องกันผิวแตก ด้วยนารายสูตร 3 นารายตรึงไตรภพชนิดน้ำ 1 ขวด บรรจุ 1,000 ซีซี วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นได้เลย 1 ขวดผสมน้ำฉีดได้เลย 1,000 ลิตร นารายสูตร 3 นารายตรึงไตรภพ 1 ขวดปกติราคา 490 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน บิ๊กแจ๊สจัดหนักยิ่งกว่า กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 2 แถม 1 ย้ำ ซื้อ 2 ขวด แถม 1 ขวด ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางธรณีสยามใช้ง่าย ใช้ดี ไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง คุ้มค่า การันตี เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน 2 เท่า
สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนนะครับโดยเฉพาะสวนทุเรียนสวนผลไม้ต่างๆในประเทศไทยนะครับ ปัญหาของดินเป็นปัญหาใหญ่ของชาวสวนของเราในปัจจุบันนี้นะครับ ดินไม่ดีคือแหล่งที่มาของอะไรครับเชื้อโรคต่างๆนะครับเชื้อโรคจะเกิดได้เมื่อความเป็นกรดด่างของดินอยู่ในภาวะที่เหมาะสมของมันก็คือต่ำกว่า 4 นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถปรับสภาพ pH ของดินให้อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 สิ่งที่เราได้มาจะมีอยู่ 2 ข้อหลักๆ คือข้อแรกสำคัญมากคือจะทำให้ธาตุรองเสริมต่างๆในดินนะครับสามารถที่จะนำมาใช้งานได้ไม่ถูกตรึงไว้ในดิน เพราะว่าถ้าสภาพความเป็นกรดด่างของดินนะฮะมันต่ำกว่า 4 เมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับจะทำให้การละลายของธาตุอาหารรองเสริมต่างๆที่อยู่ในดินนะครับไม่สามารถนำไปใช้งานได้โดยพืชเพราะอะไรครับเพราะว่า ดินมันตรึงเอาไว้พอมันตรึงเอาไว้เสร็จแล้วอยู่ในรูปของคาร์บอเนตหรือหินปูนหรืออยู่ในรูปของหินฟอสเฟตนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับพืชไม่สามารถกินได้ต้องปรับสภาพความเป็นกรดด่างหรือ pH ของดินนะครับให้กลับอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ให้ได้ นะครับดังนั้นสิ่งที่ช่วยได้คืออะไรครับก็คือตัวนารายพลิกแผ่นดินนะครับตัวนี้จะปรับสภาพขึ้นมาได้ธาตุอาหารรองเสริมต่างๆที่ถูกตรึงไว้ถูกละลายด้วยนารายพลิกแผ่นดินนะครับและทำให้พืชสามารถกินได้สำหรับข้อที่2นะครับสำคัญมากคือเรื่องของการป้องกันไฟทอปธอร่าซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรค รากเน่าโคนเน่าในทุเรียนซึ่งเป็นปัญหาหลักของเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องคอยให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องความเป็นกรดด่างของดินเหมือนกันครับถ้าที่ pH นะครับความเป็นกรดด่างของดินเนี่ยมันต่ำกว่า 4 เมื่อไหร่มันจะทำให้ไฟทอปธอร่าสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับซึ่งเมื่อเจริญเติบโตแล้วจะแพร่พันธุ์นะครับดูดซึมเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารของทุเรียนทำให้เกิดการแพร่เชื้อและทำลายเซลล์ท่อน้ำท่ออาหารนะครับต้นทุเรียนก็จะตายได้ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินนะครับให้อยู่ที่ 5.5 และ 6.5 ได้ สิ่งที่ได้มาคือว่า ตัวไฟทอปธอร่าที่มีอยู่ที่เกิดขึ้นก็จะตายที่ยังมีอยู่ในดินก็จะไม่เจริญเติบโต ดังนั้นตัวนารายณ์พริกแผ่นดินตัวนี้แหละครับ นะครับสามารถที่จะปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินได้ทันทีแต่มีข้อแม้นะครับช่วงจังหวะที่คุณใช้ครั้งแรก pH คุณจะขึ้นมานะครับแต่แนะนำนะครับต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ แนะนำเลยอย่างต่อเนื่องเช่นถ้าคุณมีสภาพความเป็นกรดด่างของดินอยู่ที่4นะครับนั่นหมายถึงว่าคุณเสี่ยงแล้วว่าคราวหน้าคุณใส่ปุ๋ยทางดินเข้าไปมันจะทำให้ เกิดความเป็นกรดด่างเนี่ยต่ำลงไปหรือความเป็นกรดของดินต่ำลงไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่ไฟทอปธอร่าจะเจริญเติบโตจะมี นะครับดังนั้นวิธีการก็คือว่าให้เอาตัวนี้นะครับคลุกไปกับปุ๋ยเลยนะครับคลุกไปกับปุ๋ยเลยเพื่ออะไรครับเพื่อให้ดินนะครับไม่มีสภาพความเป็นกรดนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยและข้อสำคัญก็คือว่าจะทำให้ ตัวไฟทอปธอร่าที่มีอยู่ไม่เจริญเติบโตนะครับนี่คือจุดสำคัญของตัวนี้นะครับครับขอให้มั่นใจนะครับว่าสูตรนี้นะครับเราได้พัฒนามาจากประสบการณ์ของหมอแว่นนะครับของทีมงานเราซึ่งมีประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับในการดูแลรักษาและเพิ่มผลผลิตในเกษตรนะครับ ดังนั้นอยากให้มั่นใจนะครับว่าสินค้าของเราดีอยากให้เชื่อมั่นในบิ๊กแจ๊สจัดให้นะครับว่าบิ๊กแจ๊สจัดให้เนี่ยสินค้าดีแน่นอนนะครับผมยืนยันเลยครับว่าสินค้าตัวนี้ดีแน่นอนเปิดใจรับนะครับลองทดสอบลองใช้ดูนะครับจะไม่ผิดหวังครับผม